ความพ่ายแพ้ของสหรัฐอเมริกา Black Hawk Down Black Hawk Down ถูกเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าการรบที่โมกาดิชู แต่ชาวโซมาเลียเรียกกันอีกชื่อหนึ่งซึ่งมีความหมายว่าวันแห่งพวกเรนเจอร์ เรามาติดตามดูกันว่าเหตุการณ์นี้เป็นไปเป็นมาอย่างไร ที่มาคืออะไร และบทสรุปของเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร ปูมหลังโซมาเลีย ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวในรายละเอียดของเหตุการณ์ Black Hawk Down หรือการรบที่โมกาดิชู ในปีพ.ศ. 2536 ขอเล่าประวัติศาสตร์ของประเทศโซมาเลียมาอย่างย่อๆ เพื่อความเข้าใจของเหตุการณ์ Black Hawk Down ได้มากขึ้นครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ชาวยุโรปเริ่มแผ่ขยายลัทธิล่าอาณานิคมมายังดินแดน Horn of Africa แต่ผู้ปกครองชาวเดอร์วิชในสมัยนั้น สามารถต่อสู้และขับไล่ชาติตะวันตกออกไปได้ จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2463 สหราชอาณาจักรทำสงครามรูปแบบใหม่ โดยใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดที่เมืองทาริส ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของชาวเดอร์วิช ส่งผลให้ดินแดนเดอร์วิช ตกอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักร และมีดินแดนบางส่วนตกอยู่ภายใต้การปกครองของอิตาลี หลังจากนั้น สหราชอาณาจักรถอนกำลังออกจากบริเวณดังกล่าวในปี พ.ศ. 2503 และยินยอมให้ดินแดนของตนรวมตัวกับดินแดนที่อยู่ภายใต้การดูแลของอิตาลี และจัดตั้งรัฐใหม่โดยใช้ชื่อว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยโซมาลี หลังจากนั้นสถานการณ์ในประเทศโซมาเลียก็ตกอยู่ในภาวะระส่ำระสาย เกิดการต่อสู้ระหว่างชนกลุ่มน้อยต่างๆ จนกระทั่งตกอยู่ในภาวะอนาธิปไตย ต้นปี พ.ศ. 2536 สหประชาชาติได้เข้ามามีบทบาทในโซมาเลีย โดยจัดตั้งภารกิจสหประชาชาติในโซมาเลีย เพื่อให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมกับประชาชนในพื้นที่ แต่เนื่องจากการดำเนินภารกิจเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทำให้สหประชาชาติต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ในปี พ.ศ. 2538 หลังจากนั้นรัฐบาลเคนยาและองค์กร Intergovernmental Authority on Development ร่วมกันผลักดันให้เกิดการสร้างกระบวนการสันติภาพในโซมาเลีย โดยสนับสนุนให้เกิดการเลือกตั้งประธานาธิบดีและจัดตั้งรัฐบาล จนกระทั่งในเดือนตุลาคม 2547 นายอับดุลลาฮี ยูซุฟ อาเมด ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของรัฐบาลรักษาการโซมาเลีย และได้จัดตั้งสถาบันสหพันธรัฐรักษาการขึ้นที่ประเทศเคนยา โดยประกอบไปด้วยสมาชิกสภาจำนวน 275 คน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของสมัชชาสหพันธรัฐรักษาการ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ความไม่สงบในกรุงโมกาดิชูยังคงมีอย่างต่อเนื่อง และในปี 2549 เมื่อสมัชชาสหพันธรัฐรักษาการได้ย้ายกลับมาตั้งถิ่นฐานในโซมาเลีย และได้ขอให้ทางเอธิโอเปียสนับสนุนกองกำลังเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐบาล และเสถียรภาพของรัฐบาล การกระทำดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้แก่หลายฝ่าย โดยเฉพาะกลุ่ม Islamic Court of Union หรือ ICU ที่สนับสนุนการปกครองตามหลักกฎหมายอิสลาม และมีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศ ทำให้กลุ่มต่อต้านสหพันธรัฐรักษาการ ได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรปลดปล่อยโซมาเลีย เพื่อตอบโต้การที่สหพันธรัฐรักษาการ อนุญาตให้เอธิโอเปียลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของโซมาเลีย ในปี 2549 สงครามระหว่าง ARS หรือกลุ่มพันธมิตรปลดปล่อยโซมาเลีย ได้รับการสนับสนุนจากประเทศมุสลิม และ TFG หรือสหพันธรัฐรักษาการ ภายใต้การสนับสนุนจากกองกำลังเอธิโอเปียจึงเกิดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับไล่กองกำลังเอธิโอเปียออกไปจากโซมาเลีย อย่างไรก็ตาม TFG และกองกำลังเอธิโอเปียเป็นฝ่ายชนะ และสามารถเข้ายึดกรุงโมกาดิชู ซึ่งเป็นเมืองหลวง และฐานที่มั่นของ ARS ได้สำเร็จ หลังจากนั้นคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จึงได้รับรองอนุมัติ ให้สหภาพแอฟริกาจัดตั้งภารกิจของสหภาพแอฟริกาในโซมาเลีย เพื่อสนับสนุนเสถียรภาพทางการเมืองของโซมาเลีย โดยมีอาณัติในการสนับสนุนการเจรจา และความปรองดองแห่งชาติ ตลอดจนคุ้มครองและรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้นำทางการเมือง ผู้นำชนเผ่า ผู้นำทางศาสนา และผู้แทนจากภาคประชาสังคม ต่อมารัฐบาลเคนยาและองค์กร Intergovernment Authority for Development ได้ร่วมกันพยายามผลักดันให้เกิดการสร้างขบวนการสันติภาพในโซมาเลีย จนกระทั่งในวันที่ 9 มิถุนายน 2551 ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามตกลงสันติภาพจิบูตีร่วมกัน โดยมีสหประชาชาติเป็นคนกลาง และในเดือนมกราคม 2552 เอธิโอเปียได้ถอนกำลังทหารออกจากโซมาเลีย ผลของสงครามทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และขั้วอำนาจของ ARS ได้แตกออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายสนับสนุนให้มีการประนีประนอมกับ TFG และฝ่ายต่อต้าน TFG ในช่วงปลายปี 2551 นายยูซุฟได้ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี หลังจากนั้น TFG และ ARS ได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลขึ้นในเดือนมกราคม 2552 โดยเห็นชอบให้เพิ่มสมาชิกจากฝ่าย ARS อีก 275 คน ดังนั้นรัฐสภาจึงมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น 550 คน อย่างไรก็ตามเสถียรภาพของ TFG ยังคลอนแคลน เนื่องจากกองกำลังพลส่วนมากได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ คงเหลือเฉพาะกองกำลังของสหภาพแอฟริกาที่ช่วยรักษาความมั่นคงและฟื้นฟูประเทศ ความอ่อนแอของรัฐบาล ทำให้กลุ่มอิสลามหัวรุนแรงกลับมามีอำนาจ ประกาศใช้กฎหมายอิสลาม และบุกยึดพื้นที่ทางตอนใต้ของโซมาเลีย และเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2552 กลุ่มอิสลามหัวรุนแรงได้เข้ายึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงโมกาดิชูได้สำเร็จ แต่ยังไม่สามารถล้มรัฐบาลได้ การรบ Black Hawk Down การรบที่โมกาดิชูหรือ Black Hawk Down และที่ชาวโซมาเลียเรียกว่าวันแห่งพวกเรนเจอร์ เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2536 คือการรบภายใต้ปฏิบัติการ Gothic Serpent หรือ Operation Gothic Serpent ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการจับกุมนักรบคนสำคัญแห่งพันธมิตรแห่งชาติโซมาเลีย ที่ภักดีต่อโมฮัมเหม็ดฟาราไอดิด2คนคือ นายโอมาซาลัตเอลมีและนายโมฮัมเหม็ดฮัสซันอาวารี นายโมฮัมเหม็ดฟาราฮัสซันไอดิด เป็นชาวโซมาเลียที่เคยเป็นนายพลและนักการทูต เขาเป็นประธานของคองเกรสสหโซมาลีหรือ USC และต่อมาได้เป็นผู้นำของพันธมิตรแห่งชาติโซมาเลีย หรือ SNA ร่วมกับกลุ่มต่อต้านติดอาวุธอื่นๆ ตัวเขาประสบความสำเร็จในการโค่นล้มและขับไล่ระบอบการปกครองแบบสังคมนิยมและคอมมิวนิสต์ของประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดไซอัดบาลีออกจากโซมาเลียในช่วงสงครามกลางเมืองโซมาเลีย ที่ปะทุขึ้นในช่วงต้นปีค.ศ. 1990 การสู้รบเริ่มขึ้นในวันที่ 3 และวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2536 นำโดยกองกำลังสหรัฐอเมริกา สนับสนุนด้วยกองกำลังปฏิบัติการสหประชาชาติในโซมาเลียชุดที่ 2 ต่อสู้กับทหารบ้านชาวโซมาเลียที่ภักดีต่อโมฮัมเหม็ดฟาราไอดิด กองกำลังร่วมเรนเจอร์ของสหรัฐถูกจัดตั้งขึ้นเฉพาะยุทธการนี้ประกอบไปด้วย กองกำลังเดลต้าหรือ Delta Force มีหน้าที่บุกไปจับเป้าหมายทั้งสองคน หน่วยรบเนวี่ซีลของสหรัฐทีม 6 และกองพันจู่โจมที่ 3 สังกัดกรมทหารจู่โจมที่ 75 ของกองทัพบกสหรัฐ มีหน้าที่คุ้มกัน 4 มุมตึกของเป้าหมาย โดยการจู่โจมลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ที่ลอยอยู่เหนือพื้นดิน โดยใช้การลงสู่พื้นแบบ Fast Roll ส่วนการสนับสนุนทางอากาศนั้น กรมการบินปฏิบัติการพิเศษที่ 160 นักสะกดรอยยามราตรีเป็นผู้รับผิดชอบ และสมาชิกของพลร่มกู้ภัย และฐานควบคุมการบินของกองทัพอากาศสหรัฐ เป็นผู้ดำเนินการขนส่งกองกำลังจากที่มั่นไปยังชานเมืองโมกาดิชู เพื่อทำการจับกุมบรรดาผู้นำของทหารบ้านที่ภักดีต่อไอดิด กองกำลังจู่โจมประกอบไปด้วย อากาศยาน 19 ลำ ยานพาหนะ 20 คัน และทหาร 160 คน โดยระหว่างการปฏิบัติการมีเฮลิคอปเตอร์ MH-60 Black Hawk ของสหรัฐ ถูกยิงตก 2 ลำ รหัสเรียกขานว่า Super 61 และ Super 64 โดยเครื่องยิงจรวด RPG-7 ของทหารบ้าน ในขณะที่อีก 3 ลำได้รับความเสียหาย และขบวนรถที่จะใช้เพื่อขนเป้าหมายที่จับกุมได้ เกิดความผิดพลาดในการเดินทาง เพราะถูกฝูงชนเข้าปะทะ โดยใช้จรวด RPG-7 การซุ่มยิงจากตึก และบ้านเรือนสองฟากถนนทำให้ทั้งสองฝ่ายคลาดกัน ทหารที่ติดอยู่ที่จุดตกบางส่วน สามารถอพยพกลับมายังจุดนัดพบ และใช้เป็นฐานที่มั่นชั่วคราวได้ ในขณะที่คนอื่นๆ ติดอยู่ตรงจุดฮอที่ตก และขาดการติดต่อกับกองกำลังส่วนอื่นๆทำให้เกิดการปะทะระหว่างทหารสหรัฐกับทหารบ้านของไอดิดตลอดทั้งคืนวันที่ 3 จนกระทั่งตอนเช้าของวันที่ 4 มีกองกำลังนานาชาติถูกส่งเข้าไปให้ช่วยทหารที่ติดอยู่ออกมา กองกำลังนานาชาติประกอบด้วยทหารจากปากีสถานและมาเลเซีย รวมทั้งกองพลภูเขาที่ 10 ของสหรัฐอเมริกา จึงสามารถรวบรวมยานพาหนะได้กว่า 100 คัน รวมไปถึงรถถัง M48 ของปากีสถาน และยานเกราะขนส่งบุคคลคอนดอร์ของมาเลเซียหลายคัน สนับสนุนทางอากาศโดยเฮลิคอปเตอร์ Little Bird และ MH-60 Black Hawk ของสหรัฐ กองกำลังนานาชาติสามารถเข้าไปถึงจุดฮอที่ตกจุดแรก และพาทหารที่ติดอยู่ออกมาได้ ในขณะที่จุดตกที่ 2 ถูกยึดครองโดยทหารบ้านโซมาเลีย และนักบินเฮลิคอปเตอร์ MH-60 Black Hawk ของสหรัฐที่ถูกยิงตก รหัสคือ Super 64 ไมค์ดูแรนผู้รอดชีวิตคนเดียวในจุดตก และถูกจับเป็นเชลย แต่ที่สุดแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา ความสูญเสียของฝ่ายโซมาเลียนั้น ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด โดยฝ่ายอเมริกันคาดว่าประชาชนพลเรือนและทหารชาวโซมาเลียเสียชีวิตประมาณ 1,000 ถึง 1,500 คน และมีผู้บาดเจ็บอีกประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คน ส่วนฝ่ายอเมริกานั้นเสียทหารไป 18 นาย และมีทหารได้รับบาดเจ็บอีก 73 นาย ไม่รวมจ่าสิบตรีแมตต์ เรียสันที่เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยปืนคอ 2 วันหลังจากการรบ ในขณะที่กองกำลังสหประชาชาติ มีทหารมาเลเซียเสียชีวิต 1 นาย และบาดเจ็บอีก 7 นาย รวมถึงทหารปากีสถานที่บาดเจ็บอีก 2 นาย 4 รายละเอียดจากเหตุการณ์จริง 1. จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงรุ่น แบล็คฮอล์ค จำนวน 2 ลำ ถูกยิงตกเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปี 1993 จนทำให้ลูกเรือบางส่วนเสียชีวิต รวมไปถึงทหารที่เข้ามาช่วยเหลือ และนำมาสู่การสู้รบติดพันระหว่างหน่วยรบพิเศษของสหรัฐ อย่างหน่วยเรนเจอร์ และหน่วยเดลต้าฟอร์ส และทหารบ้านโซมาเลีย จนทำให้มีทหารสหรัฐบางส่วนเสียชีวิตหลายคน อาจไม่เคยรู้มาก่อนว่า นั่นไม่ใช่ความสูญเสียครั้งแรกที่เกิดขึ้นของฝ่ายสหรัฐ ในความจริง ฝ่ายสหรัฐสูญเสียมาอย่างต่อเนื่อง ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 1993 เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐถูกยิงตกด้วยจรวดประทับบ่า จนทำให้ลูกเรือทั้ง 3 คนเสียชีวิต และนั่นเป็นครั้งแรกที่เฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายสหรัฐถูกสอยร่วงในกรุงโมกาดิชูของประเทศโซมาเลีย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ค่อยถูกพูดถึงนัก และอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ทหารสหรัฐจำนวน 3 นาย และทหารปากีสถาน 3 นาย ถูกซุ่มโจมตีจนได้รับบาดเจ็บขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ และเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 1993 ทหารสหรัฐจำนวน 4 นาย ถูกลอบสังหารเมื่อยานพาหนะของพวกเขาชนกับทุ่นระเบิดที่สั่งการจากรีโมทในระยะไกล โดยกองกำลังติดอาวุธของโมฮัมเหม็ดฟาราไอดิด 2. ลอบสังหารไอดิด ก่อนภารกิจ Black Hawk Down จะเริ่มขึ้น ขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 1993 หน่วยรบพิเศษของสหรัฐพยายามจะลอบสังหารไอดิด ขณะที่เขากำลังเข้าร่วมประชุมกับเหล่าบรรดาขุนศึกชนเผ่าต่างๆในโมกาดิชู และที่สำคัญมีผู้นำสายกลางเข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นด้วย โดยไอดิดและตัวแทนจากชนเผ่าต่างๆ ต้องการหารือเพื่อเจรจากับฝ่าย UN เพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ แต่ฝ่ายสหรัฐกลับเลือกที่จะใช้มาตรการรุนแรงด้วยการโจมตีด้วยเฮลิคอปเตอร์และอาวุธหนักเข้าไปในบ้านที่เป็นที่ประชุมของฝ่ายโซมาเลีย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 50 คน และสื่อตะวันตกได้นิยามเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่า วันจันทร์สีเลือด 3. ไม่ได้มีแค่เรนเจอร์และเดลต้า เหตุการณ์ Black Hawk Down นอกเหนือจากทหารหน่วยเรนเจอร์และหน่วยเดลต้าที่เสียชีวิตระหว่างการสู้รบ ยังมีทหารจากหน่วยอื่นที่เสียชีวิตระหว่างที่เข้าไปช่วยเหลือหน่วยรบพิเศษของสหรัฐออกจากวงล้อมของทหารบ้านโซมาเลีย คือทหารมาเลเซียเสียชีวิตไป 2 ราย และบาดเจ็บอีก 7 นาย และทหารปากีสถานได้รับบาดเจ็บอีก 2 ราย 4. ผลกระทบการเมืองที่คาดไม่ถึง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ Black Hawk Down ที่ล้มเหลวในครั้งนั้นได้ส่งผลกระทบต่อแวดวงทางการเมืองของสหรัฐอย่างกว้างขวาง เลส แอสพิน รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐในขณะนั้นถูกบีบบังคับให้ลาออก หลังจากที่เขายอมรับว่าตัวเองได้ปฏิเสธคำขอจากนายพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในโซมาเลีย เรื่องที่ขอให้ส่งรถถังและยานเกราะเพื่อช่วยสนับสนุนในภารกิจของหน่วยเรนเจอร์และเดลต้าฟอร์สเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 1993 ที่ภายหลังฝ่ายสหรัฐไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เนื่องจากประเมินความสามารถของทหารบ้านโซมาเลียไว้ต่ำเกินไป พร้อมกันนี้ยังมีรายงานจากวุฒิสภาที่ระบุว่าพลเอกคอลลินส์ พาวเวล ประธานคณะเสนาธิการร่วมของสหรัฐ และลูกน้องใต้บังคับบัญชาของเขา ปฏิเสธเรื่องการส่งเครื่องบิน AC-130 เพื่อช่วยสนับสนุนในภารกิจนี้ด้วย ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ